ซอยสยามอ่ะ ซอยสยาม
ใช่มันจะได้เข้ากัน นะครับหนึ่งสอง
โอเค ผมในนามนายกสโมสรไลออนพัทยาหนองปรือนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ท่านผอหนังสือจะไม่มีเป็นปากกาเป็นดินสอนะครับ ซึ่ง ปีใหม่เมื่อโอกาสนี้ก็ ขอให้อาจารย์กับทีมงานคณะครูอาจารย์นะครับ แล้วก็นักเรียน เดินทางมาพักผ่อนนะครับ ศึกษาหาความรู้ครับ น้องๆเนี่ย ได้ดูทะเลอาจจะยังไม่ได้เล่นใช่ไหม ช่วงบ่ายนี่แหละ อาจจะได้ไปเที่ยวเล่นทะเลก็เล่นให้สนุกนะครับ เที่ยวให้สนุกได้เรียนรู้เนี่ยในผ่านไปพัทยาและระยองนะครับ ศึกษาได้ดูไปเรื่อยๆว่า ในพัทยาและชลบุรี
สโมสรไลออน
พัทยาหนองปรือ
พัทยาหนองปรือ โดยเฉพาะท่านดร.วีระลาดหนองขุ่นนะครับที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านคำมูลสูง ได้มอบสิ่งดีๆซึ่งถือว่า เรื่องของหนังสือเนี่ยเป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่งความรู้ที่พวกเราจะต้องศึกษาค้นคว้าจากตำรับตำรานะครับ ขอบคุณที่ยังนึกถึงน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านดร.เองนะครับที่บ้านคำมูลสูง พวกเราจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับ หนังสือเหล่านี้ไป เพื่อขยายผลให้กับลูกศิษย์ ของโรงเรียนบ้านคำมูลสูง ได้ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ